ครับทุกคนครับสวัสดีครับผม Min Sathaporn นะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่บนชั้นชานชาลาของสถานีรถไฟ ของสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับไปเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งผมได้ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ เป็นตั๋วชั้น 3 ราคา 50 บาทนะครับจากกรุงเทพไปลพบุรีนะครับก็เดี๋ยวเรา เดินทางกันเลยนะครับไปเจอกันที่ลพบุรีครับ ครับทุกคนครับและตอนนี้ผมก็มาถึงที่ สถานีรถไฟลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่ 4:30 แล้วล่ะนะครับมากับ รถเร็วขบวนที่109นะครับ ก็มาลงที่ลพบุรีนะครับตอนนี้ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเที่ยวในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่ง จัดขึ้นที่ จังหวัดลพบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศ ภายในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็หันหน้ามาทางสถานีรถไฟลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราหันหลังกลับนะครับกลับหลังหันไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จัดงานนะครับ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ครับเดี๋ยวข้ามฝั่งถนนไปก็จะเป็นพื้นที่จัดงานนะครับ ครับและนี่ก็คือรถรางให้บริการนะครับนักท่องเที่ยว สำหรับนั่งชม รอบๆบริเวณจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับครับและตรงนี้ก็คือศาลพระกาฬนะครับ ก็จะตั้งอยู่วงเวียนข้างๆรางรถไฟ ของจังหวัดลพบุรีนะครับ และตอนนี้รถรางก็มาอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางคันนี้ ชมบรรยากาศในเมือง ลพบุรีนะครับ
ครับทุกคนครับและตอนนี้ผมมาขึ้นรถราง ชมเมืองลพบุรีก่อนนะครับ เนื่องจากว่าภายในวัด พระศรีรัตนมหาธาตุเมื่อสักครู่นั้นมีการ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะมานั่งรถรางชมเมืองก่อนนะครับ ตอนนี้รถรางกำลัง แล่นผ่านวงเวียนศาลพระกาฬนะครับ ครับจากนั้นก็จะข้ามทางรถไฟมาผ่านที่ พระปรางสามยอดนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีครับ โอ้โห ลิงเยอะมากครับทุกคนครับ
ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับรถรางก็มาส่งให้เรา ลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าปรางแขกนะครับ
นี่นะครับ เทวสถานปรางแขกนะครับ
นี่นะครับความสวยงามของปรางแขกนะครับ เทวสถาน ปรางแขกนะครับ
ครับและตอนนี้ผมก็ขึ้นรถรางกลับจากเทวสถานปรางแขกนะครับ กลับมาที่ พระปรางสามยอดนะครับ และไปสิ้นสุดที่ศาลพระกาฬเช่นเดิมครับ และก็จะเดินกลับไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ
ครับทุกคนครับและนี่ก็คือ ความสวยงามของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของงานแผ่นดิน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ประจำปี 2566 นะครับ นี่นะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะครับ แต่งไทยไหว้พระเสริมบารมีนะครับ ก็งานนี้ เขาก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับ แต่งชุดไทยมาเที่ยวงานนะครับ ก็ในบริเวณงานก็มีพื้นที่ สำหรับเช่าชุดไทยให้ด้วยนะครับ
ส่วนสำหรับตัวผมเองนั้นก็ต้องขออภัยนะครับที่งานนี้ไม่ได้แต่งชุดไทยนะครับ ก็เนื่องจากว่า วันนี้มาด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับ
ครับในงานก็จะมีการประดับไฟอย่างสวยงามอลังการนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโบราณวัตถุนะครับ
ครับทุกคนครับ นี่ก็คือพระอุโบสถ ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งก็เข้ากับเพลงบรรเลงดนตรีไทยนะครับที่ เปิดภายในงานนะครับให้ความรู้สึกที่ ปลื้มปิตินะครับมีความสุขมากครับงานนี้ครับ ครับและตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ ครับความรู้สึกตอนนี้มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับทุกคนครับ ก็ ผมก็ได้มากราบไหว้พระพุทธรูปด้วยนะครับ
ครับในงานก็จะมีพื้นที่ให้ถ่ายรูป ไว้หลายจุดเลยนะครับ พื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคนครับสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับและตอนนี้ผมก็ออกมาบริเวณน่าจะเป็นด้านข้างของพระอุโบสถ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นโบราณสถานที่ ให้ความรู้สึกที่ร่มเย็นนะครับ สวยงามมากครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจดีย์นะครับหรือว่าพระปราง นะครับ ก็ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับทุกคนครับมองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามนะครับ โบราณสถานเก่าแก่นะครับเข้ากับ ไฟ ประดับที่ มีความ ทันสมัยได้อย่างลงตัวครับ
ครับนอกจากใน พื้นที่จัดงานแล้วในวัดแล้วนะครับ ร้านรวงต่างๆก็มีการประดับไฟด้วยเช่นกันนะครับ
ทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับสวยงามมากนะครับเหมาะสำหรับการมา ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นกังหันนะครับและเมื่อมองไปรอบๆโอ้โหครับทุกคน สวยงามมากครับ
ครับตรงนี้ก็คือบริเวณภายในสวนราชานุสรณ์นะครับ ก็จะมีการประดับตกแต่งแสงสี ที่สวยงามอลังการครับ
โอ้โห อลังการสุดๆครับ ตั้งแต่เที่ยวงานไฟประดับมานี่ไม่เคยเจองานที่ อลังการขนาดนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ หลากสีสัน สวยงามนะครับ
แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม
ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ
คือกิจกรรม
กิจกรรม
เกินคำบรรยายจริงๆครับทุกคนครับมองไปทางไหนก็มีแต่ความ
ถูกต้องกิจกรรมไฟนะครับที่ของรางวัลยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับเมื่อสักครู่นี้มีแจ้งเข้ามาว่า
สวยสดงดงามนะครับ โอ้โห
เราเช่นเป็นหมากรุก
ครับตรงนี้ก็เป็นศาลาทรงไทยนะครับ
น้ำร้อนชานมก็มีเช่นกันนะครับนอกจากนั้น
ที่มีการประดับไฟอย่างสวยงามนะครับ
ก็ยังมีข้าวสารอาหารแห้งด้วย
โอ้โห
ก็มีนะคะ
โทรทัศน์ด้วย
สุดยอดครับงานนี้
มี นั่นเองนะครับซึ่งต้องขอโฆษณาไว้ก่อนเลยว่าเป็นการแสดงโชว์ที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนั่นเองนะครับ
มีความสุขมากๆครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะได้รับชมแน่นอน และมีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะคะ
ครับทุกคนครับตรงนี้มีไดโนเสาร์อยู่4ตัวด้วยนะครับ
ซึ่งก็ไดโนเสาร์แต่ละตัวนี่เขา ออกแบบได้อย่าง สมจริงมากนะครับ
จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะคะ
สื่ออารมณ์ถึงความน่าเกรงขามนะครับ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ได้อย่าง
สำหรับการแสดงในวันนี้นะคะ
สมจริงมากๆครับ
ที่พวกเราชาวนาฏศิลป์
ครับไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับทุกคนครับมองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามความอลังการของ ไฟประดับ ต่างๆนะครับ รวมทั้งดอกไม้สวยๆนะครับ มีความสุขมากๆครับ ก็ คุ้มค่ามากครับที่มางานในวันนี้นะครับ ครับและตอนนี้ผมก็เข้ามาภายใน พระนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ประจำปี 2566 นะครับ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 35 ครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะแต่งกายด้วยชุดไทยนะครับ เข้ากับ บรรยากาศของงานย้อนยุคนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นทหารวังเปลี่ยนเวรนะครับ ซึ่งด้านข้างก็จะมีปืนใหญ่ด้วยนะครับ ครับก็ต้องบอกว่าการมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ก็มีความสุขมากๆครับกับงานในครั้งนี้ครับ คลิปนี้ก็ อาจจะลงช้าไป มากๆเลยนะครับ แต่ก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับทุกคนครับสำหรับบรรยากาศงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 35 นะครับ ประจำปี 2566 ก็วันนี้มาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ความสวยงามอลังการของ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 35 ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ อยากบอกว่างานนี้นะครับมีความสุขมากนะครับ กับการได้มา ชมความสวยงามในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับขณะนี้เวลาเที่ยงคืน 31 นาทีนะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 51 นะครับ กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีลพบุรีนะครับ สำหรับรถไฟขบวนนี้นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะขึ้นรถคันนี้ กลับไปยังจังหวัดลำปางนะครับ ก็ถือว่าปิดทริปท่องเที่ยว สำหรับทริปนี้นะครับ ในการเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ เที่ยวลพบุรีนะครับ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ